คลิปนี้จะมาทำการแก้ไขไม้ เดี๋ยวผมจะทำการผ่าเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับพี่น้องครับว่ามันจะ ผ่าแยกต้นได้ไหมแล้วก็ จะสามารถรอดแล้วก็เป็นไม้ได้ไหมจะออกมาทรงไหนมาติดตามกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf คลิปนี้จะมาทำการแก้ไขไม้ ตะโก โคนคู่ ซึ่งตอนที่ขุดมาเป็นไม้ใต้ดินนะพี่น้องโผล่มาแค่นี้อันนี้ขุดมาตั้งแต่ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ประมาณเดือนมกรานะแต่หลายท่านคงถามว่าขุดมานานขนาดนี้ทำไมเพิ่งเริ่ม มีกิ่งเพิ่งเริ่มฟูคือมันเป็นไม้ใต้ดินแล้วรากฝอยมันจะน้อย รากฝอยมันมีนิดหน่อยมันไม่เหมือนไม้หนาดิน อันนี้ตอนขุดอ่ะมันเป็นรากเดียวกัน รากเดียวกัน ผมก็ว่าตั้งใจว่าจะมาทำเป็นไม้โคนคู่แต่พอทำตุ้มบางแล้วตัดปุ๊บ มันแยกเป็นสองต้น แต่ตอนที่แยกอ่ะผมก็ยังไม่แยกออกจากกันเพราะว่าไม่รู้ว่าต้นไหนจะรอดจะเป็นจะตาย ผมก็เลยยังไม่แยก รอจนมันติดแล้วนี่มันติดแล้วนะพี่น้อง กี่เดือนเข้าไปแล้วล่ะตั้งแต่ น่าจะธันวานะพี่น้องที่ผมยังใส่หมวกอีโม่งไปคุดนะ เนี่ยเดี๋ยวเลือต้มมาดูกัน ผมจะแยกเป็นต้นเดี่ยวซึ่งมานั่งมองพิจารณาดูแล้วนะ ทำเป็นต้นเดี่ยวจะสวยกว่าคือถ้าอยู่เป็นคู่ก็ขายไม่ออกดูไม่สวย ถ้าแยกเดี่ยว มันจะดูดีกว่าในมุมมองผมตอนนี้นะ เดี๋ยวค่อยๆหน่อยดินมันเปียกฝนมันตกนี่ก็ตกอีกแก ออกคุดไม้ไม่ได้พี่น้อง เนี่ยดินยังแช่อยู่เลยเห็นไหม เนี่ย มันแยก เดี๋ยวผมจะทำการผ่าเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับพี่น้องครับว่ามันจะ ผ่าแยกต้นได้ไหมแล้วก็ จะสามารถรอดแล้วก็เป็นไม้ได้ไหมจะออกมาทรงไหนมาติดตามกันครับ อ้าวมาดูกันชัดๆเลยนะครับพี่น้อง เป็นตะโกโคนคู่อย่างที่บอก ตอนที่คุดมันเป็นรากเดียวกันนี่ พอผ่าพอทำให้ตุ้มมันบางมันแยกเป็นสองต้น ก็ปลูกรอจนมันติดจนมัน ฟูจนแข็งแรง คราวนี้พอแข็งแรงติดดีแล้วมันไม่สวยไม่โอเค ซึ่ง จะมาทำการผ่าแยกให้มันดูดีสักต้นหนึ่งก็ยังดีซึ่งในสายตาตอนนี้นะต้นเนี้ยจะดูสวย นี่ อุปกรณ์เตรียมไว้มีเลื่อยอย่างเงี้ยหนึ่งตัว ก็กรรไกรไว้สำหรับตัดราก อันนี้เป็นดินที่เปียกฝน จริงๆควรรอให้มันเซฟตัวแต่ผมไม่มีคลิปลง <laughs> ทุกวันนี้ทำคลิปลงวันต่อวันนะพี่น้องนะ โอ้ยเลื่อยตูกแตก กดไป เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงว่ามันจะรอดหรือไม่รอดแต่ผมว่ามันรอดอะถ้ามันตายมันตายนานแล้วแหละ เพราะว่ามันรากมันต้นใครต้นมัน ลองใช้กรรไกรที่นำ เนี่ย กรรไกรดูจะมีโอกาสกว่า แยกแล้วทำยังไงต่อก็เดี๋ยวไปดูกันครับ พยายามบีบไปหน่อยแล้วกันนี่เห็นไหม เพราะว่ามันคนละราก มันก็ใช้รากหากินคนละเส้นกันคนละนั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวเขี่ยดินช่วยสักหน่อย นี่ ชืบออกมาแล้วนะพี่น้องชืบ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดินแตกเว้ย ให้มันเหลือได้ดีสักต้น หรืออาจจะได้ดีทั้งสองต้นนะพี่น้องนะบางทีขุดไม้มาเราก็ต้องทำใจอย่างนี้แหละครับมันไม่ได้ตามเป้าตามแผนเราก็ต้องมา แก้ไขทำให้มันเล่นได้ทำให้มันเลี่ยงได้ ค่อยๆ ถ้าดินเซฟตัวนะมันจะทำได้ง่ายกว่านี้ คือดินมันแห้งหมาดๆอ่ะ เนี่ยโอ้ยไม่กล้าขยับเดี๋ยวตุ้มแตก นี่ได้มาหนึ่งต้นต้นนี้ก่อนแล้วกัน นี่ เห็นไหมพอแยกมาแล้วดูดีเลย กลายเป็นต้นเดี่ยวโค้ง อ้าวกรรไกรโอ้ยมีปัญหาแต่เรื่องเครื่องมือตลอดกิ่งนี้ดูไม่เกี่ยวเขาเอาออก กิ่งนี้ก็ไม่เกี่ยวเขาเอาออก ได้มาแล้วหนึ่งต้นสวยๆขออนุญาตขยับกล้องสักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเด้อ นี่ จะตั้งอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาต ลำบาก นี่ ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะพี่น้องนะ เล็กๆได้หนึ่งต้นสวยๆนี่ จะเอ็นอย่างนี้ก็สวยนะพี่น้องนะ ตั้งอย่างนี้ก็สวย ชึบ แต่ยังไม่กล้าขยับมากนี่รากมัน ถ้าผมไม่คาต้มเอาไว้อย่างนี้นะพี่น้องเราปลูกใส่กระถางใส่กระมังอ่ะมันจะฟูเร็วเหมือนต้นอื่นๆที่ผมเอามาทำการตัดแต่งน่ะนะ แต่ต้นนี้อย่างที่บอกว่าผมไม่มั่นใจว่ามันจะติดหรือไม่ติด แต่นี่มันนานแล้วแหละมันตั้งแต่ น่าจะปลายธันวาคมที่ใส่เสื้อกันหนาวออกหาคุด ก็ติดแล้วเดี๋ยวจะไปทำการปลูก ได้หนึ่งต้น เดี๋ยวจะปลูกใส่กระถาง มาดูต้นนี้ที่พอจะแก้ไขหาทรงเล่นได้ไหม ต้นนี้ถ้าดูด้านนี้นะพี่น้องจะดูอ้วน ดูใหญ่โชว์ซาก เชิงดินจะแยะ ด้านนี้ดูไม่สวย ด้านเนี้ยจะดูได้โชว์ซากแต่มันจะยอดน้อย ถ้าจะทำการตัดแต่งคงต้องใส่กระถางก่อนแล้วก็มาตัดตัวนี้ทิ้ง ถ้าเอาด้านนี้ก็ไม่สวย ผมว่าไม่สวยนะเพราะว่ามันดูโคนกิ่วต้องเอางี้ออก เอาด้านนี้เป็นด้านหน้าโชว์ซาก เดี๋ยวไปใส่กระถางมาก่อนเดี๋ยวพี่น้องเรามาตัดแต่งกันมาดูผลงาน ใส่กระถางมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะมีการเอาดินขอบตุ้มเก่ามันออกนิดหน่อยเพื่อจะให้ลงกระถางเล็กได้ ถ้าคนไหนอยากถ้าซื้อเลี้ยงเองนะปลูกเลี้ยงเองนะปลูกใส่กระถางใหญ่กระมังอะไรก็ได้เพราะว่ามันจะได้โตเร็วแต่ผมทำขายไงพี่น้องมันถ้าใส่กระถางใหญ่ มันนักแล้วมันส่งยากมันแพ็คยาก อันนี้ก็ให้พี่น้องซื้อไปเลี้ยงถ้าซื้อไปก็เอาไป กันอย่างนี้สักพักหรืออยู่กับผมจนกว่ามันจะแข็งแรงก่อนแล้วซื้อไป ผมว่าโอกาสรอดมันก็สูงอ่ะถ้ามันตายมันตายไปนานนั่นแหละมันคงไม่ตายมาเพราะย้อนเพราะว่ามาแยกต้นหรอก <laughs> เพราะว่าไม่ได้ตัดรากตัดอะไรก็มีการคุยขอบดินเก่ามันออกเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้มันลงกระถางได้จะเห็นขอบดินเก่ามันยังอยู่นะ เส้นนี้มันสูงขึ้นมากว่าเขานิดนึงแต่ว่ามันมีรากฝอยลงไปข้างล่างผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนเพื่อเพิ่มโอกาสในการช่วยให้มันรอด ซึ่งตอนที่ เอาไปใส่กระถางอ่ะผมไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันเดินไปยากมัน ไปหาที่ตั้งกล้องยากกองดินมันอยู่ หลังสวนนู่นเดี๋ยวกล้องจะโดนฝนว่าฝนมันลงโทรศัพท์ไม่ใช่กล้องหรอก รีดใบออกให้เห็นโครงสร้างสักหน่อย ต้นนี้จะดูดีกว่าต้นนั่น พอแยกออกมาแล้วดูดีกว่ากันนะพี่น้องนะเนี่ยมันก็เป็นวิธีการ แก้ไขไม้ เพื่อที่จะให้ พูดมาแล้วทำไงจะเล่นได้ บางทีมันก็ต้องยอมเจ็บยอมแลกกันมั่ง อันนี้กิ่งหัก นะตัดให้มันออก ถ้าวันไหนขยันรีดใบเอาเลยพี่น้องเดี๋ยวผมขี้เกียจ ผมเด็ดเอา เด็ดถ้าเด็ดขึ้นอย่างนี้นะพี่น้องนะตามันจะไม่รุดหรอก แต่ถ้าเด็ดสวนลงมาอย่างนี้นะ เด็ดเยอะเด็ดใบมัน ลงมาอย่างนี้นะเอาใบลงอย่างเงี้ย ตามันจะขาดรูดแต่ถ้าเราดึงอย่างเงี้ยมันไม่รูดหรอก เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เทคนิคเล็กๆน้อยๆ นี่เราก็จะได้ไม้ทรงประมาณนี้ ตอนนี้ยังดูไม่สวยหรอกเพราะว่ามัน ขนาดกิ่งมันยังไม่ได้อันนี้กิ่งตายแล้วเดี๋ยวทำการตัดออก ผมก็ตั้งองศาพีชไปนิดนึง เดี๋ยวค่อยปั๊บใหม่ก็ได้ไม่ยาก อันนี้มันตายแล้วอยู่ไปก็เก๊กาลูกตา เอาออกซะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เอาออกซะเนาะ มันจะได้ดู ไม่กีดหูกีดตาเขา ก็จะได้ประมาณนี้ คงต้องเอาออกลึกเลยแล้วพี่น้องเลยทีนี้ ไม่หนาวออกเลย เอา ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะได้ไม้ประมาณนี้ สำหรับต้นนี้นะ จะได้ไม้ประมาณนี้ นี่ก็เข้าลวดมาเนี่ย ตั้งยอด อันนี้อาจจะเอาเป็นกิ่งหนึ่ง เลือกคนไหนขยันก็เอาไปลงกระถางใหญ่เพื่อว่าเลี้ยงอันนี้ให้มันใหญ่ขึ้นมันจะได้โค้งเอานี้เป็นกิ่งหนึ่ง นี่ เอานี่เป็นกิ่งหนึ่งตัดอันนี้ทิ้ง เลี้ยงตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ เป็นต้น นี่ตัดทดนี่ให้มันโค้ง นึกภาพออกเนาะพี่น้องเนาะดูกันหลายคลิปแล้ว นี่เอาอันนี้เป็นยอดขึ้นไปเป็นลำต้นยอดขึ้นมาใหม่เอานี่ไปเป็นกิ่งที่สองอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งไปปรับมุมปรับองศากันใหม่อีกรอบนึงอันนี้ก็ทำแบบคร่าวๆก่อน ตัดหน่อยหนึ่ง ชึบ ครีมท่องเรือนี่ต้องระวังหน่อยนึงแต่มันพลาดเอาง่ายๆพี่น้องไปโดน ไอ้กิ่งอื่นได้ง่ายๆเหมือนกัน ต้นแรกจะดูสวยหน่อย มาดูต้นที่สองดิ ต้นที่สองถ้าเอาทั้งอย่างนี้นะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ผมว่ามันดู ขี้เหร่ คือตัวเนี้ย แต่ถ้าด้านนี้เป็นด้านหน้า ด้านนี้เป็นด้านหน้ามันจะดู อ้วนเตี้ยเป็นซาก อันนี้ก็เป็นนั่น เป็นต้นตั้งยอดใหม่แต่อันนี้มันจะเกะกะไปอยู่ด้านหลังออก เลื่อยในมือนี่อยากใช้มานานแล้ว เนี่ย ซื้อใบใหม่มา ไม่ได้ออกคุดสักทีฝนตกทุกวัน ในที่สุดก็ได้ใช้โอ้ เอาหน้านี้ไม่สวยอยู่ดีเลยเอาหน้านี้แหละ เลื่อยทางนี้ก็ไม่สะดวกหรอกมั้งพี่น้องเลย มันติดขากล้องเดี๋ยวเลื่อยก่อนแล้วมาดูกันพี่น้องมันติดกล้อง ตัดออกมาแล้วดูดีเลยพี่น้องดูเป็นไม้อ้วนเลยตุ๊กปุ๊กแต่เราก็ต้องเก็บแผลช่วยสักหน่อยให้มันดูโคนใหญ่ๆ กลืนๆอิสโอ้โห นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนใช้สิ่วนะพี่น้องเอ้ยปัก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  กว่าจะได้แต่ละแผลเนี่ยตุ้มแตก โคตรมาสวยๆนี่ เอาจริงๆนะสมัยก่อนผมยังไม่มีเครื่องมือผมใช้สิ่ว นั่ง ตัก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  ซึ่งคนรุ่นเก่าๆที่เล่นบอนไซก่อนที่จะมี Facebook มี YouTube มีเครื่องมือมาขายกันก็ ใช้สิ่วกันทั้งนั้นเลยพี่น้อง บางท่านที่ผมรู้จักเป็นผู้อาวุโสนะบางท่านก็ยังชินอยู่กับการใช้สิ่วอยู่นะ ถ้าท่านที่เล่นใหม่ๆก็คงนึกภาพไม่ออกนะว่าใช้สิ่วจะมานั่งเคาะนั่งตีมันยังไง แต่สมัยนี้ก็ดีเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบครัน บางท่านก็ถึงขนาดใช้ เครื่องเจียซากก็เลย ผมก็มีนะเครื่องเจียซากนะแต่ว่ามันเสียงดังนกหูชาวบ้านก็ ครับ นี่ดูเป็นไม้ใหญ่ๆโคนใหญ่ๆมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนต้นที่แล้วแหละครับเหมือนต้นนี้แหละคือเอาดินขอบออกนิดหน่อยนี่ดินเก่ายังอยู่ ดินเก่าอยู่ก็จะเอาขอบข้างมันออกนิดหน่อยแล้วก็ เอาดินใหม่อาร์ตเข้าไป ก็จะได้ทรงประมาณนี้ เนี่ยที่ผมทำไม้ตอนสายๆตอน เช้าๆสายๆอะไรไม่ค่อยได้นะถ้าถ่ายคลิปอยู่บ้านน่ะ คือรถวิ่งเพราะว่าบ้านผมมาอยู่ติดถนน มันต้องคอยยุดกล้องคอยนั่นบางทีพอถ่ายแล้วยุดกล้องแล้วก็ลืม ว่าจะพูดจะอะไรต่อ ถ้าไปคุดอยู่ป่านะมันเงียบเสียงสงบมันไม่มีอะไรรบกวน ดังนั้นผมเลยชอบการที่จะนั่งแต่งไม้อยู่ในป่า แล้วมันก็ ข้อดีการนั่งแต่งไม้อยู่ในป่าเลยคือมัน เวลาเบรกมาอะไรมาเนี่ยมันสะดวกสบายมันเบา ได้แหละ ไม้อ้วน ซักๆนี่ก็ถ้าคนไหนขยันก็เอาไปเลี้ยงตัวนี้ต่อ คนไหนขี้ข้านก็ ร้อยมันใหญ่สักหน่อยแล้วก็ตัดทดทำไม้เป็นพุ่มเล็กๆเลี้ยงเป็นไม้จิ๋วๆคือโคนใหญ่แต่ตรงนี้จิ๋วหน่อยแต่ให้ดีผมว่าต้องเลี้ยงขึ้นไปอีกอะ ให้มันได้สักนิ้วโป้งมือจะสวย นี่อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งตอสำหรับไม้เล็กๆได้2ต้น จากการผ่าแยกล่าง ดูดีทั้งคู่เลยพี่น้องที่นี่ เอาละครับพี่น้อง หลังการผ่าแยกล่างแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะนี่ ผ่าแยกให้มันเป็นสองต้น เดี๋ยวผมก็จะรีดใบออกเพื่อลดการคายน้ำเพื่อช่วยเซฟให้ได้มากที่สุด ก็อย่างที่บอกว่าไม้ชุดนี้ขุดมาตั้งแต่ปลายธันวา แต่ว่ามันเป็นไม้ใต้ดินรากฝอยมันจะน้อยมันเลยโตช้ากว่าเขาแต่มาถึงตอนนี้มันรอดแล้วแต่ว่าจากการแยกนี่มันจะรอดอีกไหมแค่นั้นแหละ แต่ผมก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่ามันรอดนะ นี่ตอนนี้แผลจะดูน่าเกลียดหน่อย แต่เดี๋ยวยาทาซากทาแล้วไม้เดินดีๆมันก็ เป็นแผลเก่านี่ด้านนี้ก็ได้เป็นไม้แผลอ้วนๆนี่ ด้านนี้ ได้สองต้น ตุ่มเดียว คือถ้าอยู่รวมกันแล้วมันดูไม่สวยอะพี่น้องพี่มองยังไงก็ไม่สวย แล้วก็ มันรากมันแยกขาดจากกันแล้วมันไม่ใช่ไม้โคนไม้รากเดียวกันจะได้เป็นโคนคู่เนาะก็อย่างที่บอกในคลิปเบื้องต้นเอาละคลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะขอตัวไปออกสำรวจไม้ก่อนถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกก็คงนอนดูซีรีส์เกาหลีต่อ <laughs> ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กสารเล็กแห่งนี้เหมือนเดิมนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf